เคยไหม ประชุมกับผู้บริหารทีไร ตัวเลขเต็มไปหมด แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน
หรือเปิดรายงานแล้วต้องใช้เวลาครึ่งวัน แค่หาคำตอบว่า ตอนนี้องค์กรเราเป็นยังไงกันแน่ นี่แหละปัญหาที่หลายคนมองพลาด เราโฟกัสที่ตัวเลขเยอะๆ แต่ลืมถามว่าข้อมูลพวกนี้ช่วยให้ตัดสินใจเร็วขึ้นจริงไหม สุดท้ายงานไม่เดิน เพราะมัวแต่จมอยู่กับรายละเอียดที่ไม่สำคัญ
คลิปนี้จะช่วยให้คุณเห็นมุมใหม่ เราจะคุยกันว่าการบริหารผลการดำเนินงานผู้บริหาร ไม่ใช่แค่รวมตัวเลขสวยๆ แต่คือการทำให้ข้อมูลตอบโจทย์การตัดสินใจใน ห้า นาที คุณจะได้แนวทางคิดใหม่ วิธีลงมือทำทันที และเทคนิคที่ช่วยลดความเครียดในการประชุม
นี่แหละปัญหาที่หลายคนมองพลาด เราโฟกัสที่ตัวเลขเยอะๆ แต่ลืมถามว่าข้อมูลพวกนี้ช่วยให้ตัดสินใจเร็วขึ้นจริงไหม สุดท้ายงานไม่เดิน เพราะมัวแต่จมอยู่กับรายละเอียดที่ไม่สำคัญ
คลิปนี้จะช่วยให้คุณเห็นมุมใหม่ เราจะคุยกันว่าการบริหารผลการดำเนินงานผู้บริหาร ไม่ใช่แค่รวมตัวเลขสวยๆ แต่คือการทำให้ข้อมูลตอบโจทย์การตัดสินใจใน ห้า นาที คุณจะได้แนวทางคิดใหม่ วิธีลงมือทำทันที และเทคนิคที่ช่วยลดความเครียดในการประชุม
ถ้าฟังจนจบ คุณจะรู้วิธีทำให้รายงานและ Dashboard กลายเป็นเครื่องมือที่ใช้งานง่าย ช่วยให้ประชุมสั้นลง ตัดสินใจเร็วขึ้น และทำงานแบบมีพลังมากกว่าเดิม
พร้อมแล้วใช่ไหม
ไปเริ่มกันเลย
หนึ่ง. ออกแบบ Executive Dashboard สำหรับผู้บริหาร วันนี้เรามาคุยเรื่องเดียวที่ช่วยให้ผู้บริหารตัดสินใจเร็วขึ้น แบบไม่เครียด Executive Dashboard เป้าคือ เปิดหน้าเดียว แล้วตอบได้ สาม คำถามใน ห้า วินาที ภาพรวมเป็นไง โฟกัสตรงไหน ทำอะไรต่อ
ทำไมต้องปรับ เพราะหน้าจอที่รกทำให้สมองล้า งาน UX คือ User Experience หรือประสบการณ์ผู้ใช้ บอกชัด ถ้าโหลดข้อมูลเยอะเกิน คนจะเลี่ยงอ่านและผิดพลาดมากขึ้น เราเลยเริ่มจากลดสิ่งรก แล้วโชว์แต่ข้อมูลที่ตัดสินใจได้จริง
เริ่มจาก HR ก่อนเลย วัยทำงานวันนี้แบกงานนั่น รายงานล่าสุดชี้ว่าประสบการณ์พนักงาน งานหนัก เทคโนโลยี HR คือกุญแจรักษาคนเก่ง งั้นบน Dashboard ต้องมี Turnover Absenteeism Time to Hire และ Training Hours แบบอัปเดตตลอด
เรื่อง Safety ห้ามรอลุ้นเลขแผลเก่า OSHA แนะนำใช้ Leading Indicators เช่น Near Miss Training Completion การปิดข้อบกพร่อง เอาข้อมูลพวกนี้ขึ้นหน้าจอ จะป้องกันได้ก่อนเกิดเหตุจริง
ฝั่ง Productivity เอาง่ายๆ ดู O E E Throughput Scrap Rate พร้อมแนวโน้ม สามสิบ หกสิบ เก้าสิบ วัน ใช้เส้นกราฟและ Sparkline อ่านเร็วไม่ต้องเดา
CSR ESG ก็ต้องชัด เลือกหัวข้อที่มีนัยต่อการเงินด้วย S A S B Materiality เช่น Energy Intensity หรือ Workforce H and S ไม่ต้องใส่ทุกอย่าง ใส่สิ่งที่สำคัญต่ออุตสาหกรรมเรา
ขั้นตอนทำจริงใช้เวลา สามสิบ วัน สัปดาห์แรก คุยกับผู้ใช้กำหนด สามถึงห้า การตัดสินใจต่อเดือน และตกลงนิยาม KPI ให้ตรงกัน
สัปดาห์ สอง ออกแบบหน้าจอให้ตอบเร็ว ใช้ตัวเลขใหญ่สำหรับ KPI หลัก กราฟเส้นแท่งสำหรับแนวโน้มและเทียบค่า เลี่ยง pie chart ที่ชิ้นเยอะ
สัปดาห์ สาม เชื่อมข้อมูลจริง ลดอัปเดตมือ ตั้งเจ้าของข้อมูลและพจนานุกรมนิยาม K P I ให้ชัด
สัปดาห์ สี่ ทดสอบกับผู้บริหาร ถ้าภายใน ห้า วินาที ยังไม่ตอบ สาม คำถาม ตัดของที่ไม่ช่วยตัดสินใจออก ทำเวอร์ชันมือถือไว้ด้วย เพราะผู้บริหารชอบดูระหว่างเดินทาง
เคล็ดลับเล็ก ๆ ที่ชนะเร็ว ทำ Metric Diet ต่อหนึ่งการตัดสินใจไม่เกิน สาม ตัวชี้วัด ตัดกราฟสวยแต่ไม่ช่วยลงมือ
และจำไว้ Dashboard ที่ดีไม่ใช่สวยที่สุด แต่ช่วยตัดสินใจได้เร็วที่สุด เริ่มเลยวันนี้ แล้วประชุมเดือนหน้าจะสั้นลง แต่วางแผนคมขึ้น
แนวทางปฏิบัติ How to วันนี้เราจะลงลึกถึงขั้นตอนการทำ Executive Dashboard ให้เสร็จใน สามสิบ วัน ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นวิธีลงมือทำจริง พร้อมตัวอย่างและคนรับผิดชอบ
เริ่มเลยข้อแรก ค้นหาและจัดแนว Discover and Align สัมภาษณ์ผู้ใช้หลัก เช่น C E O C F O C O O หัวหน้า H R หัวหน้า E H S ถามว่าในหนึ่งเดือนเขาต้องตัดสินใจเรื่องอะไรบ้าง เช่น ลด O T ปรับกำลังคน ปิดจุดเสี่ยง ใช้เวลา หนึ่ง สัปดาห์ คนรับผิดชอบ ทีม H R และ Data Analyst ตัวอย่าง ถ้า C E O บอกว่าอยากเห็นกำไรสุทธิและ O T เราจะจดเป็น K P I หลัก
ข้อ สอง ออกแบบเพื่อการตัดสินใจ Design for Decisions สร้าง wireframe ตามหลัก U X ให้เห็นภาพรวมก่อนแล้วค่อยเจาะลึก ใช้กราฟที่อ่านง่าย เช่น ตัวเลขใหญ่สำหรับ K P I เส้นสำหรับแนวโน้ม แท่งสำหรับเปรียบเทียบ เลี่ยง pie chart ที่ชิ้นเยอะ กำหนดสีเตือน เขียวเหลืองแดงให้ชัด ใช้เวลาสัปดาห์ที่ สอง คนรับผิดชอบ U X Designer และ B I Developer ตัวอย่าง ถ้า O T เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ให้ขึ้นสีแดงพร้อม alert
ใช้ตัวอย่าง ถ้า O T เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ให้ขึ้นสีแดงพร้อม alert
ข้อ สาม เชื่อมข้อมูลและตั้งกติกา Data and Governance รวมข้อมูลจาก E R P H R I S E H S C S R ผ่าน Data Pipeline ให้เป็น Real Time ตั้ง Data Dictionary ว่าแต่ละ K P I หมายถึงอะไร ใครอัปเดตและเมื่อไหร่ เพิ่มตัวชี้วัดนำ เช่น Near Miss Training Completion สำหรับ Safety ใช้เวลาสัปดาห์ที่ สาม คนรับผิดชอบ I T และ Data Engineer ตัวอย่าง ถ้า Training Completion ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ให้ขึ้นแจ้งเตือนทันที ข้อ สี่ ทดสอบและปรับ Pilot and Iterate ลองใช้กับผู้บริหารจริง ถามว่าเห็นคำตอบ สาม ข้อใน ห้า วินาทีไหม ถ้าไม่ได้ให้ตัดกราฟที่ไม่ช่วยตัดสินใจออก ทำเวอร์ชัน mobile เพราะผู้บริหารชอบดูบนมือถือ จัด training สั้นๆ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ใช้เวลาสัปดาห์ที่ สี่ คนรับผิดชอบ B I Developer และ H R ตัวอย่าง ถ้าผู้บริหารบอกว่าตัวเลขเล็กเกิน เราจะขยายขนาดและเพิ่มสีเน้น
เคล็ดลับเล็ก ๆ ที่ทำให้ชนะเร็ว ใช้หลัก Metric Diet ต่อหนึ่งการตัดสินใจไม่เกิน สาม K P I ทำ Snapshot สำหรับ C E O ที่ดูจบใน สามสิบ วินาที และเพิ่ม Near Miss กับ Training Completion เพื่อป้องกันเหตุซ้ำ
จำไว้นะ Dashboard ที่ดีไม่ใช่สวยที่สุด แต่ต้องทำให้ตัดสินใจเร็วที่สุด เริ่มวันนี้แล้วประชุมครั้งหน้าจะสั้นลง งานเดินเร็วขึ้น และทีมเครียดน้อยลง สอง. รายงานผลด้าน H R Safety Productivity C S R แบบรายเดือน รายงานรายเดือนที่ดีต้องช่วยตัดสินใจ ไม่ใช่แค่รวมตัวเลข วันนี้เราโฟกัส สี่ เรื่อง H R Safety Productivity C S R เป้าเดียวคือ เปิดแล้วรู้ทันทีว่า ภาพรวมเป็นยังไง โฟกัสตรงไหน แล้วทำอะไรต่อ
ลองนึกเหมือนเราปั่นจักรยานทางไกล ถ้าบรรทุก K P I หนักเกิน จักรยานจะอืด Dashboard และรายงานต้องเบาแต่แรง เลือกเฉพาะ metric ที่พาเราไปข้างหน้า
เริ่มที่ H R โลกการทำงานวันนี้ งานแน่นและแข่งขันดึงคนเก่ง รายงานเดือนนี้ให้ดู turnover absenteeism time to hire training hours ถ้าตัวเลขผิดปกติให้ระบุ action เจ้าของงาน และกำหนดเส้นตายชัดเจน
ด้าน Safety อย่ารอแผลเก่า ใส่ Leading Indicator อย่าง Near Miss Training Completion การปิดข้อบกพร่อง มันคือไฟหน้าของจักรยานช่วยเห็นหลุมก่อนตก
เริ่มที่ Productivity ใช้ตัวที่อ่านเร็ว O E E Throughput Scrap Rate โชว์แนวโน้ม สามสิบ หกสิบ เก้าสิบ วันด้วยกราฟเส้น Sparkline ไม่ต้องเดา
C S R หรือ E S G เลือกหัวข้อที่สำคัญต่ออุตสาหกรรมเราด้วย S A S B Materiality เช่น Energy Intensity และ Workforce H N S รายงานน้อยข้อแต่ตรงจุด นักลงทุนและลูกค้าเชื่อใจมากขึ้น
วิธีทำให้สำเร็จภายใน สี่ สัปดาห์ สัปดาห์แรก ตกลงนิยาม K P I ให้ตรงกัน สัปดาห์ สอง คัด metric ต่อการตัดสินใจไม่เกิน สาม ตัว สัปดาห์ สาม จัด Layout อ่านใน ห้า วินาที สัปดาห์ สี่ ทดสอบ ตัดส่วนที่ไม่ช่วย action ตั้งพิธีประชุมรายเดือน
เคล็ดลับทำ Metric Diet ถ้ากราฟสวยแต่ไม่พาไปไหนให้ตัดออก ให้เหลือเฉพาะสิ่งที่ตอบคำถาม แล้วเราจะทำอะไรต่อ
จำไว้นะ รายงานรายเดือนที่ดีไม่ใช่แค่เล่มหนา มันคือเกียร์ที่ช่วยเร่งความคืบหน้าแบบไม่เครียด เริ่มวันนี้เดือนหน้าเราจะปั่นได้ไกลกว่าเดิม แนวทางปฏิบัติ How to ลงรายละเอียดขั้นตอนทำรายงานรายเดือนแบบมืออาชีพสำหรับโรงงานผลิต ขนาดกลาง ภายใน สี่ สัปดาห์ พร้อมตัวอย่างและใครต้องรับผิดชอบ
ข้อแรกกำหนดขอบเขตและจัดแนว Align and Scope เริ่มจากสัมภาษณ์ผู้บริหารว่าในหนึ่งเดือนต้องตัดสินใจเรื่องอะไร เช่น ลด O T ลด Scrap ปิดจุดเสี่ยง รักษาคนเก่ง จากนั้นทำ Metric Workshop สร้าง Data Dictionary นิยามชัดว่า Turnover Absenteeism T R I R O E E หมายถึงอะไร ใช้เวลาสัปดาห์ที่ หนึ่ง คนรับผิดชอบ H R และ Data Analyst ตัวอย่าง ถ้า C F O ต้องการดู Margin และ Energy Cost เราจะบันทึกเป็น K P I หลัก
ข้อ สอง กำหนดตัวชี้วัดและข้อมูล Data and Indicators เลือก metric สำคัญสำหรับแต่ละหัวข้อ H R Turnover Absenteeism Time to Hire Training Hours Safety T R I R L T I F R และตัวชี้วัดนำเช่น Near Miss Training Completion Productivity O E E Throughput Scrap Rate Downtime Trend
C S R หรือ E S G Energy Intensity Emissions Workforce Health and Safety ใช้เวลาสัปดาห์ที่ สอง คนรับผิดชอบ H R Safety Officer Production Manager ตัวอย่าง ถ้า Near Miss เพิ่มขึ้นต้องแจ้งเตือนทันที ข้อ สาม ออกแบบภาพและเรื่องราว Visual and Story
จัด Layout ให้สวยและอ่านง่าย หนึ่ง หน้าต่อ หนึ่ง หัวข้อ พร้อม Executive Summary รวมไฮไลท์ ใช้กราฟที่เข้าใจเร็ว เช่น Bar Line Sparkline เพิ่มสีเตือนเขียวเหลืองแดง และป้าย So what Next Step ใต้ทุกบล็อก ใช้เวลาสัปดาห์ที่ สาม คนรับผิดชอบ U X Designer และ B I Developer ตัวอย่าง ถ้า O E E ต่ำกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้ขึ้นสีแดงพร้อมแนะนำ Action
ข้อ สี่ ทดสอบและสร้างพิธีประชุม Review and Ritual ลองใช้กับผู้บริหารจริง ถามว่าเห็นคำตอบ สาม ข้อใน ห้า วินาทีไหม ถ้าไม่ได้ให้ตัดกราฟที่ไม่ช่วยตัดสินใจออก ทำเวอร์ชัน mobile สำหรับดูระหว่างเดินทาง จัดประชุมรายเดือน หกสิบ นาที ใช้รายงานเดียว แบ่งเวลา สิบ นาที Executive Summary สิบ นาที H R สิบ นาที Safety สิบ นาที Productivity สิบ นาที C S R สิบ นาที Action ใช้เวลาสัปดาห์ที่ สี่ คนรับผิดชอบ B I Developer และ H R ตัวอย่าง ถ้าผู้บริหารบอกว่าข้อมูลเยอะเกิน เราจะรวมเป็น Snapshot ห้า K P I บวกสาม Alerts
เคล็ดลับที่ทำให้ชนะเร็ว เพิ่ม Near Miss และ Training Completion ลงรายงานเพื่อป้องกันเหตุซ้ำ ทำ Snapshot สำหรับ C E O ที่ดูจบใน สามสิบ วินาที และผูก H R Tech กับการรับรู้ขององค์กร เพื่อให้เห็นผลชัดในรายงาน
จำไว้นะ รายงานรายเดือนที่ดีไม่ใช่แค่เล่มหนา แต่ต้องทำให้ตัดสินใจเร็วขึ้น ลดประชุมยาว และทำงานแบบมีพลัง เริ่มวันนี้เดือนหน้าคุณจะเห็นความต่างทันที
สาม. วิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกเพื่อเสนอแนวทางปรับปรุงเชิงกลยุทธ์ วิเคราะห์เชิงลึกให้ได้กลยุทธ์ ไม่ใช่แค่ดูตัวเลข เราจะใช้หลัก decision first เปิดแล้วรู้ทันทีว่าตอนนี้เป็นอย่างไร ต้องโฟกัสตรงไหน และทำอะไรต่อ อ้างอิง five second rule ในงานออกแบบ Dashboard สำหรับผู้บริหาร
นึกภาพเหมือนวิ่งมาราธอน Pace คือรอบรายเดือน ไฟเตือนคือ leading indicators อย่าง near miss กับ training completion มันช่วยให้เราเห็นหลุมก่อนตก แล้วปรับแผนทัน อ้างอิง แนวทาง OSHA เรื่อง leading indicators
กลยุทธ์จะเดินได้เมื่อ K P Is จับมือกับ O K Rs K P Is บอกสุขภาพระบบ O K Rs บอกทิศทาง เก้าสิบ วัน รายงานต้องผูกทั้งสองในหน้าเดียว จากภาพรวมสู่การลงมือ อ้างอิง แนวคิดผสาน K P Is O K Rs สำหรับ Alignment
อย่าอัดกราฟจนล้น ใช้ Metric Diet ต่อหนึ่งการตัดสินใจไม่เกิน สาม Metric เลือกกราฟที่อ่านเร็ว ตัวเลขใหญ่ เส้นแนวโน้ม และแท่งเปรียบเทียบ ตัดชาร์ตจังที่สวยแต่ไม่พาไปไหน อ้างอิง หลัก Tufte และแนวทาง U X ลดภาระสมอง
วิธีทำให้สำเร็จภายใน สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน สัปดาห์แรก ระบุ ห้า การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ และทำ Data Dictionary สัปดาห์ สอง เลือก K P Is และ Leading Indicators และหัวข้อ E S G ที่เป็น Material สัปดาห์ สาม เชื่อมข้อมูลอัตโนมัติ ตั้ง Owner และกฎความน่าเชื่อถือ สัปดาห์ สี่ ออกแบบหน้า Insight to Action แล้วทดสอบกฎ ห้า วินาที ตั้งพิธีประชุมรายเดือน หกสิบ นาที ปิดด้วย Action Register อ้างอิง Best Practices ใน Executive Reporting
เคล็ดลับเล็กๆ ที่ชนะเร็ว ทำ Mobile Snapshot ให้ผู้บริหารดูระหว่างเดินทาง และเพิ่ม Near Miss กับ Training Completion เข้า loop รายสัปดาห์ ผลคือการตัดสินใจเร็วขึ้น ทีมเครียดน้อยลง กลยุทธ์เดินหน้าแบบมีแรง อ้างอิง การใช้งานบนมือถือของผู้บริหาร และแนวทาง OSHA
จำไว้ การวิเคราะห์ที่ดีไม่ใช่ดูเยอะที่สุด แต่คือเห็นสิ่งสำคัญแล้วทำทันที เริ่มวันนี้รอบหน้าเราจะวิ่งได้ไกลและเร็วกว่าเดิม แนวทางปฏิบัติ How to เราจะลงรายละเอียดขั้นตอนทำ Route Map สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน เพื่อให้การวิเคราะห์เชิงลึกและการปรับกลยุทธ์เกิดขึ้นจริง พร้อมตัวอย่างระยะเวลาและคนรับผิดชอบ
ข้อแรก ค้นหาและจัดแนว Discover and Align สัมภาษณ์ผู้บริหารหลัก เช่น C E O C F O C O O ถามว่าใน เก้าสิบ วันต้องตัดสินใจเรื่องอะไรบ้าง เช่น ลดต้นทุนพลังงาน ปรับกำลังคน ลด scrap ป้องกันเหตุซ้ำ ยกระดับขนาดลูกค้า จากนั้นทำ Data Dictionary นิยาม K P I ให้ตรงกัน ใช้เวลา หนึ่ง สัปดาห์ คนรับผิดชอบ H R plus Data Analytics ตัวอย่าง ถ้า C E O ต้องการดู Energy Cost และ Margin เราจะบันทึกเป็น K P I หลัก
ข้อ สอง สร้างโมเดลและตัวชี้วัด Model and Indicators ทำ Hypothesis Board ต่อแต่ละเป้าหมาย เลือก K P I ที่สอดคล้องและเพิ่ม Leading Indicators เช่น Near Miss Training Completion สำหรับ E S G ใช้ S A S B Finder เลือกหัวข้อ Material เช่น Energy Management Workforce Health and Safety ใช้เวลาสัปดาห์ที่ สอง คนรับผิดชอบ Safety Officer plus C S R Manager ตัวอย่าง ถ้าเป้าลดอุบัติเหตุ เราจะเพิ่ม Near Miss และ Training Completion ลงในรายงาน
ข้อ สาม เชื่อมข้อมูลและตรวจคุณภาพ Data Pipeline and Quality รวมข้อมูลจาก E R P H R S S E H S C S R ผ่าน Data Pipeline ตั้ง Owner ต่อ K P I และ Refresh Rate ให้ชัด ใช้ระบบอัตโนมัติ ลดงานมือ และตั้ง Data Validation ใช้เวลาสัปดาห์ที่ สาม คนรับผิดชอบ I T plus Data Engineer ตัวอย่าง ถ้า O E E ต่ำกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ระบบต้องแจ้งเตือนทันที
ข้อ สี่ ออกแบบ Insight เพื่อการลงมือ Insight Design วางโครงแบบ Insight Action แสดง Headline Metrics แนวโน้ม ความต่าง Action ที่แนะนำ Owner และ Due Date ใช้กฎ ห้า วินาที เปิดแล้วต้องตอบได้ว่า ภาพรวมเป็นยังไง โฟกัสตรงไหน ทำอะไรต่อ ใช้เวลาสัปดาห์ที่ สี่ คนรับผิดชอบ B I Developer plus U X Designer ตัวอย่าง ถ้า Scrap Rate สูง ให้โชว์ Action ตรวจเครื่องจักร พร้อมชื่อผู้รับผิดชอบ
ข้อ ห้า สร้างพิธีประชุมและรีวิว Ritual and Review จัดประชุมรายเดือน หกสิบ นาที ใช้รายงานเดียว แบ่งเวลา สิบห้า นาที Executive Summary สิบ นาที H R สิบ นาที Safety สิบ นาที Productivity ห้า นาที C S R E S G plus O K R Progress ปิดประชุมด้วย Action Register ที่ชัดเจน ใช้เวลาสัปดาห์ที่ ห้า คนรับผิดชอบ H R plus ผู้บริหารสายงาน ตัวอย่าง ถ้า Near Miss เพิ่มขึ้นให้ Action เพิ่มการอบรมความปลอดภัย พร้อม Deadline
เคล็ดลับที่ชนะเร็ว เพิ่ม Near Miss และ Training Completion ลงใน loop รายสัปดาห์ ทำ Snapshot สำหรับ C E O ที่ดูจบใน สามสิบ วินาที และผูก O K R เก้าสิบ วัน กับ K P I ด้านคน ผลผลิต และพลังงาน
จำไว้นะ Roadmap ที่ดีไม่ใช่แค่แผนสวยๆ แต่ต้องทำให้ตัดสินใจเร็วขึ้น และลงมือได้ทันที เริ่มวันนี้แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ในรอบถัดไป
กระบวนการและแผนงานทั้งหมด เราจะมาลงรายละเอียดขั้นตอนทำงานจริงสำหรับการบริหารผลการดำเนินงานผู้บริหาร ครบทั้งการออกแบบ Dashboard รายงานรายเดือน และวิเคราะห์เชิงลึก
พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ข้อแรกออกแบบ Executive Dashboard เริ่มจากสัมภาษณ์ผู้บริหารหลัก เช่น C E O C F O C O O ถามว่าในหนึ่งเดือนต้องตัดสินใจเรื่องอะไรบ้าง เช่น ลด O T ปรับกำลังคน ปิดจุดเสี่ยง จากนั้นทำ Metric Workshop สร้างภาษากลาง K P I ให้ตรงกัน ใช้เวลา หนึ่ง สัปดาห์ คนรับผิดชอบ H R และ Data Analyst ตัวอย่าง ถ้า C E O ต้องการดู Margin และ O T เราจะบันทึกเป็น K P I หลัก
ข้อ สอง รายงานผลรายเดือน H R Safety Productivity C S R กำหนด metric สำคัญสำหรับแต่ละหัวข้อ H R Turnover Absenteeism Time to Hire Training Hours Safety T I I R L T I F R และตัวชี้วัดนำ เช่น Near Miss Training Completion Productivity O E E Throughput Scrap Rate C S R E S G Energy Intensity Emissions Workforce Health and Safety ใช้เวลาสัปดาห์ที่ สอง คนรับผิดชอบ H R Safety Officer Production Manager ตัวอย่างถ้า Near Miss เพิ่มขึ้นต้องแจ้งเตือนทันที
ข้อ สาม วิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกเพื่อปรับกลยุทธ์ ทำ Hypothesis Board ต่อแต่ละเป้าหมาย เลือก K P I ที่สอดคล้องและเพิ่ม Leading Indicator สำหรับ E S G ใช้ S A S B Finder เลือกหัวข้อ Material เช่น Energy Management ใช้เวลาสัปดาห์ที่ สาม คนรับผิดชอบ Safety Officer บวก C S R Manager ตัวอย่าง ถ้าเป้าลดอุบัติเหตุ เราจะเพิ่ม Near Miss และ Training Completion ลงในรายงาน
ข้อ สี่ เชื่อมข้อมูลและออกแบบ Insight รวมข้อมูลจาก E R P H R I S E H S C S R ผ่าน Data Pipeline ตั้ง Owner ต่อ K P I และ Refresh Rate ให้ชัด ออกแบบหน้า Insight to Action ให้ตอบได้ใน ห้า วินาที ใช้เวลาสัปดาห์ที่ สี่ คนรับผิดชอบ I T บวก B I Developer ตัวอย่าง ถ้า Scrap Rate สูง ให้โชว์ Action ตรวจเครื่องจักรพร้อมชื่อผู้รับผิดชอบ
ข้อ ห้า สร้างพิธีประชุมและรีวิว จัดประชุมรายเดือน หกสิบ นาที ใช้รายงานเดียว แบ่งเวลา สิบห้า นาที Executive Summary สิบ นาที H R สิบ นาที Safety สิบ นาที Productivity สิบ นาที C S R E S G ห้า นาที O K R Progress ปิดประชุมด้วย Action Register ที่ชัดเจน ใช้เวลาสัปดาห์ที่ ห้า คนรับผิดชอบ H R บวกผู้บริหารสายงาน ตัวอย่าง ถ้า Near Miss เพิ่มขึ้น ให้ Action เพิ่มการอบรมความปลอดภัยพร้อม Deadline
เคล็ดลับที่ทำให้ชนะเร็ว เพิ่ม Near Miss และ Training Completion ลงใน loop รายสัปดาห์ ทำ Snapshot สำหรับ C E O ที่ดูจบใน สามสิบ วินาที และผูก O K R เก้าสิบ วันกับ K P I ด้านคน ผลผลิต และพลังงาน
จำไว้นะ การบริหารผลการดำเนินงานที่ดี ไม่ใช่แค่รวมตัวเลข แต่ต้องทำให้ตัดสินใจเร็วขึ้น และลงมือได้ทันที เริ่มวันนี้แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ในรอบถัดไป
พร้อมแล้วใช่ไหม ไปลงมือทำกันเลย โอเค ฟังจบแล้ว สิ่งที่ได้ชัดมากคือ การบริหารผลการดำเนินงานไม่ใช่เรื่องซับซ้อน ถ้าเรามีระบบที่ช่วยตัดสินใจเร็ว หัวใจคือเห็นภาพรวมใน ห้า นาที แล้วลงมือทันที
ใช่เลย ทฤษฎี ห้า นาทีทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น เปิด Dashboard หรือรายงาน แล้วถามตัวเอง สาม คำถาม ตอนนี้เป็นยังไง ต้องโฟกัสตรงไหน แล้วทำอะไรต่อ
ถ้าตอบไม่ได้ใน ห้า นาที แปลว่ารายงานนั้นต้องปรับ เริ่มจากตัดข้อมูลที่ไม่ช่วยตัดสินใจ เลือกแค่metric ที่สำคัญต่อเป้าหมาย ทำให้ตัวเลขใหญ่ อ่านง่าย และมีสีเตือนชัด
จากนั้นลงมือทำเลย กำหนด action พร้อมเจ้าของงานและเส้นตาย ไม่ต้องรอประชุมยาว แค่บันทึกในระบบหรือส่งต่อทีมทันที
จำไว้นะ การบริหารผลการดำเนินงานที่ดีไม่ใช่แค่ดูตัวเลข แต่คือการแปลงข้อมูลเป็นการกระทำเร็วที่สุด เริ่มวันนี้ใช้เวลา ห้า นาที แล้วคุณจะเห็นความต่างทันที
ง่ายเหมือนเพื่อนบอกเพื่อน เปิดดู ปรับให้ชัด แล้วลงมือ นี้แหละสูตรทำงานแบบไม่เครียดแต่ได้ผลจริง
All right, after listening, here's what stands out. Managing executive performance isn't complicated if we have a system that helps us decide fast. The key is this: see the big picture in five minutes, then take action immediately.
Exactly. The five minute rule makes everything simple. Open the dashboard or report and ask yourself three questions. What's happening right now? Where should I focus? And what's the next step?
If you can't answer in five minutes, that report needs fixing. Start by cutting data that doesn't drive decisions. Pick only the metrics that matter for your goals. Make numbers big, easy to read, and use clear alert colors.
Then act right away. Set the action, assign the owner, and set the deadline. No need for long meetings. Just log it in the system or share with the team instantly.
Remember this: great performance management isn't just about looking at numbers, it's about turning data into action as fast as possible. Start today, take five minutes, and you'll see the difference immediately.
Simple, like a friend giving advice. Check it, make it clear, then act. That's the formula for working stress free and getting real results.
วันนี้เราจะสรุป ห้า คำศัพท์เด็ดจากคลิปเมื่อกี้
พร้อมแปลไทยและอธิบายสั้นๆ ให้เข้าใจทันที
คำแรก Dashboard แปลว่าแผงควบคุมข้อมูล ใช้สำหรับรวมตัวเลขสำคัญให้อ่านง่ายในที่เดียว
คำที่ สอง metrics แปลว่า ตัวชี้วัด คือค่าที่บอกสถานะงาน เช่น ยอดขาย หรืออัตราการลาออก
คำที่ สาม action แปลว่าการลงมือทำ ไม่ใช่แค่ดูข้อมูล แต่ต้องแปลงเป็นการกระทำจริง
คำที่ สี่ focus แปลว่า จุดที่ต้องโฟกัส คือสิ่งสำคัญที่ต้องจัดการก่อน เพื่อให้ผลลัพธ์ชัด
และคำสุดท้าย deadline แปลว่าเส้นตายกำหนดเวลาให้ชัดเพื่อให้ทุกงานเดินหน้าเร็วขึ้น
จำ ห้า คำนี้ไว้ Dashboard Metrics Action Focus Deadline ใช้ให้คล่องแล้วการทำงานจะง่ายขึ้นทันที
พร้อมแล้วไปลองใช้เลย เริ่มวันนี้แล้วคุณจะเห็นความต่างแบบชัดเจน
เดี๋ยววันนี้เรามาคุยศัพท์ที่เจอบ่อยในงาน E S G งานข้อมูล งาน H R และงานโรงงาน ฟังแบบสบายๆ ไม่ต้องจำ ขอแค่เข้าใจภาพรวมก็พอครับ E S G และเรื่องที่ต้องโฟกัส เริ่มจากคำว่า S A S B Materiality ก่อน S A S B คือมาตรฐานที่ช่วยบอกว่าอุตสาหกรรมเราควรโฟกัสเรื่อง E S G เรื่องไหนเป็นหลัก เรียกว่าเป็นเรื่องที่สำคัญจริงต่อธุรกิจ พอพูดว่า E S G ที่เป็น material ก็คือประเด็น E S G ที่ถ้าไม่ทำให้ดีจะกระทบความเสี่ยง ผลประกอบการหรือความเชื่อมั่นทันที ถ้าอยากรู้ว่าอุตสาหกรรมเราควรโฟกัสอะไร ก็ใช้ S A S B Finder ช่วยค้นได้เลย อีกคำที่เจอบ่อยคือ energy intensity พูดง่ายๆ คือ เราใช้พลังงานมากน้อยแค่ไหน ต่อการผลิต หนึ่ง หน่วย หรือรายได้ หนึ่ง บาท Workforce H และ S ก็คือเรื่องสุขภาพและความปลอดภัยของพนักงาน ส่วน T R I R คืออัตราการเกิดอุบัติเหตุที่ต้องบันทึกทั้งหมด เอาไว้ดูภาพรวมความปลอดภัยขององค์กร Metrics และข้อมูลที่ใช้จริง คำว่า Metric Diet ไม่ได้ให้ไปลดน้ำหนักนะครับ แต่คือการลดจำนวน K P I เหลือเฉพาะตัวที่จำเป็นและใช้ตัดสินใจได้จริง Leading Indicators คือตัวชี้วัดที่บอกแนวโน้มล่วงหน้า ช่วยแก้ปัญหาก่อนมันจะเกิด Data Dictionary คือคู่มืออธิบายว่าข้อมูลแต่ละตัวหมายความว่าอะไร คิดยังไง เอามาจากไหน Chart Junk คือของเกินในกราฟ ใส่สีเยอะ เส้นเยอะจนคนดูงง ข้อมูลสำคัญเลยหายไป ตัวชี้วัดเรื่องคน Turnover คืออัตราการลาออกของพนักงาน Absenteeism คืออัตราการขาดงาน Time to hire คือตั้งแต่เริ่มรับสมัครจนได้คนมาทำงานใช้เวลากี่วัน Training hours ก็คือจำนวนชั่วโมงอบรมของพนักงาน
ตัวชี้วัดงานผลิต O E E เป็นตัววัดประสิทธิภาพเครื่องจักรโดยรวม ดูทั้งความพร้อม ความเร็ว และคุณภาพ Throughput คือปริมาณงานที่ระบบผลิตหรือส่งผ่านได้ต่อช่วงเวลา Scrap rate คืออัตราของเสียหรือของที่ต้องทิ้ง วิธีคิดและวิธีทำงาน Discover and Align คือช่วงค้นหาปัญหา ทำความเข้าใจร่วมกัน แล้วปรับมุมมองให้ทุกทีมไปทิศทางเดียวกัน พอรู้แล้วก็ต้อง Align and Scope ตกลงเป้าหมายและขอบเขตงานให้ชัด Pilot and Iterate คือทดลองทำก่อนในวงเล็ก แล้วค่อยปรับปรุงจากผลจริง Hypothesis Board คือการตั้งสมมุติฐานว่าถ้าทำแบบนี้น่าจะเกิดผลแบบไหน แล้วเอาข้อมูลมาพิสูจน์ U X และงานดิจิตอล Wireframe คือภาพร่างหน้าจอแบบง่ายๆ เน้นว่าใช้งานยังไง ยังไม่เน้นความสวย คำว่า U X หรือ User Experience หมายถึงประสบการณ์ของผู้ใช้ ใช้ง่าย เข้าใจเร็ว ไม่ต้องอธิบายเยอะ ส่วน U X Designer ก็คือคนที่ออกแบบให้ระบบหรือแอป ใช้งานแล้วไม่หงุดหงิด สรุปง่ายๆ คำพวกนี้คือภาษาที่ใช้คุยกันในเรื่อง E S G ข้อมูล คน และประสิทธิภาพองค์กร ไม่ต้องจำทุกคำ แค่เข้าใจแนวคิดแล้วเลือกใช้ให้ถูกจุดก็พอ
และนี่คือสิ่งที่ผมอยากแบ่งปันให้กับทุกคนในวันนี้ครับ หวังว่าแนวคิดเล็ก ๆ เหล่านี้จะช่วยให้คุณมองเห็นเส้นทางชีวิตในมุมใหม่ ถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ให้ช่อง Smart Life Academy ด้วยนะครับ เพราะทุกกำลังใจจากคุณคือพลังที่ทำให้เราสร้างสิ่งดีๆ ต่อไป สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า
หยุดวุ่นวายกับการถ่ายภาพที่สั่นไหวและไม่ได้องศา ถ้าคุณรักการถ่ายภาพต้องการวิดีโอที่คมชัดระดับมืออาชีพ นี่คือสิ่งที่คุณตามหา แนะนำขาตั้งกล้องรุ่น ที สาม หก ศูนย์ ผู้ช่วยคนสำคัญที่ทำให้การติดตั้งอุปกรณ์เป็นเรื่องง่าย แค่คลิกเดียวก็พร้อมใช้งานทั้งกล้องใหญ่และสมาร์ทโฟน จุดเด่นคือความยืดหยุ่น ยืดได้สูงถึง หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ เมตร พร้อมระบบยกลดแกนกลาง ที่ปรับระดับความสูงได้อย่างแม่นยำ ทุกสภาพพื้นผิวก็เอาอยู่ ไม่พลาดทุกช็อตสำคัญด้วยหัวจับที่หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา จะถ่ายภาพพาโนรามา วิดีโอแนวตั้งหรือแนวนอน ก็ปรับได้อิสระตามใจคุณ ได้มุมมองที่สร้างสรรค์ได้ไม่จำกัด เมื่อจบภารกิจก็ง่ายและสะดวกสบาย ด้วยน้ำหนักเบาและขนาดที่พับเก็บสั้นเพียง ห้าสิบห้า เซนติเมตรทำให้การเก็บขาตั้งเพื่อพกพาไปทุกที่เป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บ สุดพิเศษ ขาตั้งรุ่น ที สาม หก ศูนย์ แข็งแรง ทนทาน เบา พร้อมรีโมทบลูทูธให้คุณกดชัตเตอร์ได้จากระยะไกล แถมฟรี ตัวหนีบมือถือ ทั้งหมดนี้ในราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้น ขายแล้วกว่า หกพัน ชิ้น มั่นใจได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอน อย่ารอช้า คลิกที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ เพื่อสั่งซื้อขาตั้งกล้อง ที สาม หก ศูนย์ ผู้ช่วยถ่ายภาพระดับโปรของคุณทันที